เชียร์ ฑิฆัมพรออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่มีข่าวเลิกรา นับได้ว่าเป็นข่าวช็อกมากๆสำหรับแฟนคลับที่ติดตามมานานกับคู่รักบันเทิงที่คบหาดูใจกันมานานกว่าสี่ปีสำหรับนักแสดงสาวเชียร์ ฑิฆัมพรกับหวานใจไฮโซทายาทตระกูลดังอย่างบิ๊กธนพลที่แฟนคลับต่างลุ้นให้ทั้งคู่จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์แต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับใจเสีย เมื่อมีข่าวแพร่สะพัดว่าทั้งคู่นั้นได้จบรักหวานสี่ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงคำว่ามิตรภาพที่ดีที่มอบให้กันเพียงเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเพจดังเองก็ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ว่าคู่รักมาดเท่ unfollow กันอีกคู่ หรือจะเลิกเงียบอีกแล้ว ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตแห่โยงไปที่คู่ของเชียร์และไฮโซบิ๊กเพราะไร้รูปคู่มานานเหยียบสี่เดือน แต่ก็ยังทั้งคู่ก็ได้ออกแก้ข่าวลือด้วยภาพสวีทที่เป็นคำตอบว่ายังรักกันดี จนกระทั่งวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บูมสุภาพรพิธีกรรายการทัวร์มาลงได้เผยกลางรายการว่าตอนนี้เชียร์และไฮโซบิ๊กได้ตัดสินใจเลิกกันแล้วเหลือเพียงแค่มิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้น ข่าวนี้เป็นข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วข่าวระหองระแหงของคู่รักสาวเชียร์และแฟนหนุ่มบิ๊กว่าเลิกกันและมีคลิปไปเที่ยวด้วยกันอยู่คือจริงๆแล้วทั้งคู่รู้จักกันมานานถึงหกปีคบกันจริงๆมาประมาณสี่ปีครึ่งวันนี้เราก็ขอฟันธงคุณเชียร์และคุณบิ๊กสถานะสิ้นสุดแล้ว แต่ยังคงเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันอยู่ ล่าสุดทางด้านเชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ teaser คลิปวิดีโอการเดินทางครั้งสุดท้ายของตัวเองและไฮโซบิ๊กที่ประเทศญี่ปุ่น ที่จะ on air ในช่อง ยูทูบ เวลา สิบสี่นาฬิกาด้านแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์มากมาย ซึ่งก็มีบางส่วนได้บอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ทั้งคู่ต้องแยกทางเดิน อาทิเป็นกำลังใจให้พี่เชียร์พี่บิ๊กนะคะ ถ้าปรับกันได้ก็ควรปรับกันนะคะ สร้างเวลาอยู่ด้วยกันมายาวนานไม่น่าจะไปกันไม่รอดเลยเสียใจจริงๆ เคารพการตัดสินใจของพี่ทั้งคู่ค่ะอาจจะตกใจและแอบเสียดายอยู่ลึกๆ แต่ก็ขอให้ให้พวกพี่วนกลับมารักกันอีกครั้งนะคะ support พจน์ตลอดไปงับ เลิกกันแล้วเสียดาย กว่าเชียร์จะใจอ่อนทำไมทำแบบนี้ ไม่อยากให้เลิกกันเลยค่ะ ชอบคู่นี้มากๆๆเสียใจมากเหมือนเลิกเองเลยค่ะ ครั้งสุดท้ายจริงเหรอเหมือนฉันอกหักเลยยะไม่เลิกได้ไหม